นางนกน้อยมันตอแหลเดี๋ยวข้าจะเอาเลือดของมันมาล้างตีนของข้าเฮ้ย
พ่อเปลืองกล้าตีฉันถ้างั้นเข้ามาเลย
อย่าทำพ่อเปลืองยังไงพ่อเปลืองเขาก็มีบุญคุณกับลูก
ถ้าฉันอยู่ด้วยรับรองว่าไอ้ตับเปลืองคนเนี้ยมันจะต้องถูกฉันสับเป็นชิ้นคอยดูนะถ้ามันมารังแกนกน้อยอีกละก็
ของเก่าของคุณแม่ ผมนำมามอบให้คุณ
อ่ะกินซะพี่
ทุย
อุ้ย
หมาไม่แดก
พ่อเปลืองว่าฉันตอแหลแต่วันเนี้ยความจริงก็ปรากฏแล้วว่าใครกันแน่ที่ตอแหลฉันเหรือพ่อเปลือง ทำไมล่ะฉันพูดความจริงก็เห็นเห็นกันอยู่
เฮ้ย นกน้อย ไหว้คุณจันทราซะสิก็เป็นแม่เลี้ยงของแก
มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันคลายความคิดถึงแม่ได้นะช้างตอนนี้ไม่มีแม่อยู่แล้ว รังนกน้อยแห่งเนี้ยก็ไม่มี